ตกใจ
สลบอยู่สลบอยู่จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้หรอก
เงียบปากเงียบปากเงียบปาก เอ็กดีเงียบปาก
อ้าว
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่มาว่ะ
ไอ้อันนี้อันนี้ลุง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 พี่ทอนนี่ลุงพี่ทอนนี่
วันนี้วันนี้วันนี้ไปวันนี้วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
หน้าแก่หน้าแก่
หน้าแก่
กูหล่อ OC จบไหมกูไม่ต้องหรอกก็กูหล่อ OC กูหล่อ OC
หน้าแก่ฮะ
พี่ถอดถอดรองเท้า
ถอดแล้วครับฮัลโหลครับแฟนเก่าผมอยู่ไหนเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบอะคุณคุณคุณอะไรชื่อไหนนะกินอยู่ไหนครับ
สภาพ
ว้ายว้าย
เจมเจมเจม
ครับขอโทษครับ
เจม
วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยคุณหลาน
ก็สนุกครับง่วงดีครับ
มันมันสกอร์เท่าไหร่ละครับเนี่ยมีเพิ่งเข้ามา
สูสีสูสีครับ
สี่สูสีครับ
สูสีเลยเหรอ
สิบหกศูนย์สิบหกศูนย์สูสี
โอ้ยสูสีอยู่นะ พอจะน่าจะกลับมาได้อยู่แหละผมว่า
ไม่ห่างเยอะไม่ห่างเยอะครับ
เราก็อย่าอย่าอย่าประมาท
ไฟเดียวไฟเดียวไฟเดียว
ลุงมีอะไรคุยกับเขาไหมเขาอยู่ในหอนะอยู่เป็นแหนบเลยนะ
อะไรนะ
มีคุยเขาเปล่าเนี่ย
เขาจำไม่ได้เขาจำไม่ได้
ผมผมไม่รู้จักเขาอะดิ
เพราะเขาโนเนมเหรอ
อุ้ยพี่ไม่ได้พูดนะ พี่ไม่อันนี้พี่ไม่ได้พูดนะพี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะ
อย่าไปพูดแบบนั้น
เออพี่ผมผมผมไม่ได้พูดนะครับ พี่คนที่ไอเป็นศพอะไรเงี้ย พี่จะมาผมไม่เกี่ยวครับ
พี่มงพี่ไม้ใส่เขานะครับ
ไม่ฟรีครับ ผมไม่ฟรีครับ กระจอกสู้หลานก็ไม่ได้โง่ไม่ใช่ครับ แต่ผมไม่ใช่มันมันเป็นความคิดในใจผมล้อเล่น ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น
โอ้ยคิดซะดังเลย
เห็นไหมอะดูแฟนเก่าผมยังแบบเป็นห่วงผมอะคิดดูดิแค่นั้นเอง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 ถ่านไฟเก่ามันลุกเมื่อไหร่ก็ได้เว้ย
รักเก่าที่เล้าไก่
แน่นอนแน่นอน
นี่โคตรกระจอก
เคยไปกินตีน้อย
เราก็ติดหล่อซะด้วยดิ
เอ้าไม่เกี่ยวนะไม่ผมไม่ได้พูดติ่งน้องติ่งน้อยเลยนะคุณรับรับเองนะโอเคครับยังไงก็สู้ๆนะครับ คุณ
ไม่ให้แรงใจเลยเหรอครับเนี่ย
อะไรนะ
ครับขอบคุณครับลุง
ก่อนให้กำลังใจ
อ๋อมาเลื้อนครับมาเลื้อนครับมาชนคนครับ แต่พอดีโดนลงมาเจอนี่พอดีครับยังไงก็ฝากดูแลน้องๆในแก๊งด้วยนะเห็นไปหลายคนแล้วเห็นหลายคนเหลือเกิน
บักว่าไปขอพรดีป่ะ
ได้ครับได้ครับลุง
ไอไอเจคอบเนี่ยผมว่าสุดๆแล้ว
ไอหลัง
ทำไมครับมันมัน
ใช่ครับโอ้โหเสียจัดเลยงองแง พอแฟนไม่รักก็งอมงอมอะไรประมาณเนี้ยแหละครับ
ไม่ไม่ผมตามเลยพี่ที่เขาไปส่องเนี่ยไปไปส่องพี่เจ้าของหรือแฟนพี่เจ้าของ
เออ นี่นี่ไม่ไม่ได้ไอซีแต่แรกอยู่แล้วนะโอ้ยไม่ไหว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 อันนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว
ตัวลากร้อยนะไม่ใช่ลากเอ๋อลากโอ
อะไรลากโอซีเสียจัดเลย
ไอตัวหลังมันครบสิบนาที
แล้วแล้วบอกว่าผมผมยังเด็กอยู่เลยอ่ะพี่
ก็นี่ไงปล่อย
ใส่ซื่อ
ปล่อยแล้วก็เนี่ยเราก็อุ้มใหม่ก็นับเป็นหนึ่งนาที
ใช่
เนี่ยก็อุ้มใหม่แล้ว
หลานหลานแฟนแฟนลุงเก่งไหมแฟนลุงเก่งไหมแฟนเก่าลุงอ่ะดูเก่งดูขยันมากเลยเนาะอยากเลี้ยงแมวเลย
ฮะ
ว้าว ไอแมวสามตัวที่บ้านอ่ะเดี๋ยวนี่เองนี่เอง
อะไรเนี่ยมามามาแกอย่าเคี้ยวกระดูกอ่อนเอ้ย
ฮะ
แมวแมวขาดพ่ออยู่พอดีเลยเฮ้ยคุณ
ลำโพงผมมันเสียงดังครับลำโพงโทรศัพท์ผมเปิดดูคลิปเมื่อกี้
อ๋อ
กูโรบอกขาดคนเก็บขี้แมว
โอ้โหไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ขนาดนั้น เห็นช่วงนี้แบบลงอะไรเหนื่อยๆเราก็เป็นห่วงไง
เป็นห่วงเป็นใยเป็นอะไร
เป็นห่วงเป็นใย
เขาบอกว่าไม่ต้องเสี่ยงชีวิตกูเขาบอกผม
ไม่มีนะไม่มีพี่ไม่ได้ยิน พี่ไม่ได้ยินถือว่าพี่ไม่ได้ยินแล้วกัน
เปิดวิดเปิดวิดเปิด
อ๋อวิปเปอร์เมืองนี้มันใกล้เนาะมันไอ้นี่ดีเนาะไงก็ไว้เจอกันครับในสู้ๆครับ เอ็กซ์ ดี
ผมครับผมครับ
ไงก็สล็อตพิเศษก็คงรู้มือเนาะกูไม่มีอาวุธอะไรหรอกกูมีแค่รถมึงก็คงรู้กันอยู่
มาวันแรกนี่มาวันแรกนี่ได้ตั๋วบินเลยไหมครับ
ไม่ไม่คนคนคนเนี้ยไม่ต้องมีอาวุธหรอกมีแค่รถก็พอละแค่นั้นมีแค่รถ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้รู้จริง
อย่างไรเรื่องแก๊งไหนอะยังส่งเข้าไปอะแค่นั้นเลยอะลุง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ลุงลุงลุงเคลียร์หมอเคลียร์เคลียร์กับหมอนะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์หน่อยครับเคลียร์
เคลียร์กูโลครับออกออกไปก่อนได้ป่ะเราอะวัยรุ่นเดี๋ยวฮัลโหลครับหมอมาทำอะไรครับเดี๋ยวคุยคุยคุย
ครับรับเคส
อ่ะไม่มีเคสตรงนี้ครับคือหมอรู้เรื่องไหมนี่ล้อเล่นครับล้อเล่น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 ครับหมอผมล้อเล่นผมล้อเล่นครับผมหมอครับไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วครับไปได้แล้ว
มันเด้งเหี้ยอะไรไว้สัตว์เดี๋ยวกูตบกระบาลแม่งสลอก
หมอครับอันนี้คือหมอจะเอาศพให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
หมอจะเอาอะไรหมอจะเอาอะไรครับเนี่ยหมอจะเอาอะไรตรงนี้
หมอดูด้วยกี่ตีนนะล้อเล่นครับล้อเล่นแย่เล่นแย่เล่นว่าแต่ เอ็กซ์ ดี มีรถให้ผมยืมสักคันไหมครับ
มันเป็น story
ได้ครับไม่ได้
ที่รักครับอุ้ยไม่ใช่สิ
ว้าย
คุณคุณคุณคุโรบัน <coughs> พอจะมีรถให้เจมยืมไหมครับ
ยิมไม่มีรถให้เจมยืมหรอก
แน่นี่เรียกชื่อนี่เรียกชื่อ โอ ซี นะ
มีแต่อะไร
แต่อะไรมีแต่อะไร
ตีน
โอ้
อ๋อว่าอะไรมีแต่กีมีแต่ตีนอะไรโอ้ส้มตำที่แกแนะนำเราเรายังจำร้านนั้นได้อยู่เลย
ว้ายจำได้ไม่เคยลืม
จำไม่เคยลืมลืม
อินง่าอินง่าอินง่า
ขอให้เตือน
คือสรุปสรุปสุดท้ายวันนั้นกูมาเงาะกูมาโอ้เออเห็นเลิกกับแฟนสุดท้ายกลับไปคบกันเหี้ย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะต่อไปอะใบที่นายกให้วันนั้นนะเจมส์จำไม่คืนลืม
ไม่ใช่อย่างนั้นสรุปสรุปคือกูเดินกูเดินกลับถูกไหมก็ตามนามสกุลพี่เนาะโกเจมส์สเต็ปตีน้อยก็น่าจะรู้กันอยู่
อันนี้คู่แข่งสเต็ปโหดป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับคือสเต็ปโหดมันไม่รับผมไงผมก็เลยเป็นสเต็ปตีน้อยไป
นี่ตีคู่มาเลย
ใช่ครับ
เต็ปก่อนสเต็ปใช่ไหมครับ
ก่อนไปขอนิดนึงได้ไหมก๊อตก่อนหน่อยได้ไหม
ว้า
ก๊อตได้ไหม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 
อะไรนะ
ก๊อตกอดได้ไหมก๊อตกอด
ก่อนก่อนไม่ได้ครับ
อ้าวจับมือได้เอาจับมือจับมือจับมือ
จับมือพอได้อยู่
ในฐานะเพื่อนในฐานะเพื่อน
อ่าโอเค
กอดกอดครับกอดกอด
กอดอะไรจับมือ
นะจับมือ
ก็จับมือไงก็ผมส่งไปแล้วไงผมส่งผมส่งไปแล้วผมส่งไปแล้วนะ ผมส่งไปแล้วกดรับอุ้ยไม่ใช่ครับกดรับหน่อยกดรับหน่อยไม่ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเฮ้ยกูกูจะจับมือ
เออไม่ได้งอน
แท็กแท็กแท็ก
แน่ใจนะว่าจับมือ
ใช่อันนี้แท็ก
ตาตามองมองอะไร
ไม่ใช่ครับอ่ามองพื้นครับมองพื้น
อ๋อมองพื้นนะเฮ้ยตาจ้องไม่หายเลยนะน่ะ
ไม่ครับไม่เป็นแค่แต่แค่ชี้นิ้วติแบบ อี ที อะค่ะพอแล้ว
เฮ้ยบอกให้รับ
คนคนแบบเพื่อนสนิทจะไม่โอเค
เพื่อนสนิทไหนครับ
ว้าย
เพื่อนสนิทจะไม่โอเคค่ะ
เพื่อนสนิทไหนครับไหนจับมือไหน
เธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนสนิทมองไม่ดี
เพื่อนสนิทไหนครับ
ไม่ไม่ใช่คุณนะคะ
อุ้ยอุ้ยเย้หัวใจห้องด้านล่างซ้ายแม่งเจ็บว่ะ
เอาแล้วแล้วแล้วบนซ้ายไปไหนอะอยู่ไหน
บนซ้ายก็บนซ้ายก็อุ้ยกินไม่ทันว่ะเฮ้ยเอ้า
อุ้ย
อุ้ยอ้าวเป็นกันไป
ไม่ใช่ครับดีมไม่มีนะเมืองนี้ไม่มีดีมนะกูแจ้งใบเลยแหละแจ้งใบนะ
เมืองนี้ไม่ไม่ไม่มีดีมมีแต่อะไรมีแต่อะไร
มีแต่กรีนมีแต่กรีนครับมีแต่กรีนที่นี่มีแต่กรีน
เยี่ยไปโฟลจ้า
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ส่งกันนะส่งกันนะ
ไปไหนครับไม่เป็นไรครับผมครับครับว่าไงหลานเลิฟ
มาส่ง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 
โอ้ยไม่ไม่ต้องส่งขนาดนี้คือแค่นี้คือมาแค่นี้มีอะไรอยากให้ลุงไหมล่ะ
อ่ามาส่งมาส่งวันนี้ไม่ได้ลงมาลงมาลงมา
อะไรครับอันนี้คือกูมากูมาให้กำลังใจพวกมึงนะนี่
ส่งลุงกูหน่อยส่งลุงกูหน่อยดิเฮ้ย
เอ้ยส่งส่งส่งหน่อยเว้ยส่งหน่อยเว้ย
ส่งไว้ส่งไว้ส่งไว้เอาไว้เอาไว้
ส่งลุงกูหน่อยไอ้เหี้ย
เลื้อนเลื้อนจัดเลยเลื้อนจัดเลยเฮ้ยขอขอขอไปก่อนขอไปก่อนน้องน้อง
ส่งส่งลุงกูหน่อย
เอ้ยเอ้ยไม่ต้องรักกูขนาดนั้นก็ได้รู้แหละว่ารัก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 เบียตาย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 กูงอนนะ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 งอนนะงอนยาวด้วยงอนยาวนะกูบอกก่อนกูงอนยาวนะน่าเบื่อ